ราชสีห์ยังไงก็เป็นราชสีห์นะครับและแล้วก็ถึงเวลาที่ราชสีห์ได้แสดงศักยภาพและเปล่งประกายครับในเมื่อสถานการณ์พาไปครับก็ทำให้ฝูงหมาที่พยายามจะกดหัวราชสีห์อยู่ครับต้องกระเด็นตกกระป๋องไปครับตอนนี้ราชสีห์เข้ามาคุมสถานการณ์แล้วผมกำลังพูดถึงพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ครับท่านผู้บัญชาการทหารบกครับผู้ปิดทองหลังพระเป็นราชสีห์ผู้หนักแน่นนิ่งขรึมนะครับแต่ว่าลงมือปฏิบัติงานจริงและสำเร็จผลนะครับท่านเป็น backup ชั้นดีให้กับแม่ทัพกุ้งนะครับแม่ทัพภาคที่สองของเรานะครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ครับได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บัญชาการกับ Operation ยุทธบดินทร์นะครับทั้งทางบกและทางอากาศนะครับหรือปฏิบัติการยุทธบดินทร์เนี่ยสำหรับปฏิบัติการดังกล่าวนะครับมีแนวคิดมาจากยุทธซึ่งหมายถึงการรบหรือการยุทธบดินทร์หมายถึงแผ่นดินรวมความคือยุทธการแห่งการปกป้องแผ่นดินอย่างถึงที่สุดชื่อนี้สะท้อนถึงการโต้ตอบศัตรูที่บังอาจล่วงล้ำอธิปไตยไทยด้วยยุทธวิธีที่เฉียบขาดและชอบธรรมด้วยคำขวัญประกอบคือบทขยี้ทุกผู้ที่เหยียบย่ำแผ่นดินไทยเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชนเพื่อศักดิ์ศรีไทยซึ่งเป็นการบูรณาการนะครับเป็นการปฏิบัติการผสมระหว่างทหารราบรถถังและเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถือเป็นปฏิบัติการปกป้องอธิปไตยอย่างเป็นรูปธรรมและเฉียบขาดที่สุดในรอบหลายปีครับซึ่งจะต่างจากตอนที่ไทยปะทะกัมพูชาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับที่เสปอได้สั่งให้พลโทกนกนะครับบอกว่าแค่ยิงปืนคอไปอย่างเดียวนะครับห้ามใช้อาวุธอื่นนะครับเอาละครับกลับมาถึงเรื่องของพลเอกพนาครับเราต้องรู้จักตัวตนของท่านครับว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบนะครับที่ตำบลบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับเป็นบุตรชายคนโตของพลเอกปรีชาแคล้วปลอดทุกข์ครับอดีตที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกและคุณพงษ์พันธ์แคล้วปลอดทุกข์นะครับท่านเติบโตในครอบครัวทหารที่ยึดมั่นในระเบียบวินัยและความเสียสละนะครับส่งผลให้มีความคิดเป็นนักรบที่ไม่ยอมถอยให้กับภัยคุกคามใดๆครับแล้วก็เป็นทหารอาชีพทหารอย่างที่เราต้องการครับไม่พูดมากไม่โวยวายไม่ทุ่มโพเดียมครับแต่พูดจริงทำจริงครับไปฟังคุณวาสนาพูดถึงพลเอกพนาครับเราจะได้รู้จักเขากันมากขึ้นครับ
พลเอกพนาเนี่ยคุณพ่อท่านเนี่ยคือพลเอกปรีชาแคล้วปลอดทุกข์อ่ะ
อืม
ก็เป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์คือเรียกได้ว่าถ้าพูดในเจาะเจาะเลือดเลือดเข้าไปเนี่ย
อืม อืมฮึ
ก็คือเลือดของความจงรักภักดีอ่ะ
อืม
คือมาตั้งแต่รุ่นพ่อ
อืม
เออแล้วคือพลเอกพนาเนี่ยที่เป็นทหารน่ะก็เพราะพ่อคือเห็นพ่อไงแล้วก็แบบคือพ่อเนี่ยเป็นทหารรักษาพระองค์เป็นมหาดเล็กเลย
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเป็นการสืบทอดความจงรักภักดีมันมาทางสายเลือดด้วยนะ
อืมฮึ
แล้วมาโดยความรู้สึกนึกคิดของการที่เขาเลือกที่มาเป็นทหารแม้บางเพื่อนๆบางคนบอกบุคลิกบิ๊กปูอ่ะตอนที่เขาเจอกันแรกๆสมัยที่แบบเข้ามาเตรียมทหารนะนะไม่น่าจะมาเป็นทหารเลยดูเงียบๆนิ่งๆอ่ะแต่พอคบกันไปแล้วโอ้โห นิ่งแต่เด็ดขาด คือจริงๆตัวบิ๊กปูเนี่ยเขาไม่ชอบให้เรียกบิ๊กนะเขาจะบอกนักข่าวว่าเรียกผบก็ได้ผบปู
อืม น่ารักน่ารักมากน่ารักมากพูดอย่างนี้
ผบปูเขาเป็นคนที่ จะพูดน้อยไม่ค่อยไม่ค่อยพูดแล้ว คือที่ผ่านมาจนเคยงอนกับนักข่าวนะนักข่าวสายทหารพี่ไม่ให้สัมภาษณ์ <laughs> ไม่ไม่ใดๆเลย แต่ในที่แต่พวกเราเข้าใจว่าเออจุดยืนคนเป็นแบบนี้แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าพี่ว่าไม่ต้องออกสื่อก็ดี แล้วก็เบื้องหลังก็คือทำงานอย่างเต็มที่
อืม
อันนี้ใช่เป็นแนวทางที่ถูก เพราะฉะนั้นเราก็ถึงเข้าใจพลเอกพนามาจนปัจจุบันนี้พลเอกพนาเนี่ยถ้าเราพูดกันโดยสาย เช่นเขาเปลี่ยนเป็นมีสายบุรพาพยัคฆ์สายทหารเสือเนี่ยเราจัดกันว่าพลเอกพนาเนี่ยเป็นสายวงเทวันอ่าวงเทวันคือเติบโตมาจากกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ก็คือเป็นหน่วยภาคกลางหน่วยที่คุมกำลังในกรุงเทพแต่ว่าพลเอกพนาเนี่ยเติบโตจากกรมฐานราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์อยู่ลพบุรีคือหน่วยนี้ก็จะเป็นหน่วยที่เป็นหน่วยเขาเรียกว่าหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบกเป็นหมวกแดงคือเป็นทหารราบ
อืม ครับ
แต่ไม่ใช่รบพิเศษนะแต่เป็นหน่วยหมวกหน่วยหมวกแดงของกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
อืม
อ่าซึ่งเขาก็เป็นหน่วยรบมานั่นแหละแต่พอไปเข้าโรงเรียนเสแล้วเนี่ยคือคือพลเอกพนาเนี่ยเขา เรียนเก่งนะเป็นหัวหน้าหมู่เป็นหัวหน้าตอนตั้งแต่สมัยเรียนนะแม้จะนิ่งๆอย่างเงี้ยแสดงว่าการที่เพื่อนยอมรับเนี่ยไอคนนิ่งๆเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่เด็ดขาดใช่ไหมเราเห็นนะนิ่งๆแต่แบบทำไมเพื่อนถึงเลือก คะแนนจากเพื่อนรุ่นไหนรุ่นไหนเลือกให้เป็นหัวหน้าอ่าเพราะฉะนั้นต้องมีต้องมีสิ่งโดดเด่นในในตัวแน่นอนแล้วซึ่งเราอาจจะไม่รู้แต่ต้องถามกับเพื่อนๆแต่เท่าที่พี่เคยคุยเนี่ยนิ่งๆอย่างเงี้ยโคตรเด็ดขาดเลยเขาพูดประมาณนี้
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่บิ๊กปูเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนครบเครื่องคือเขาเติบโตจากสายบู๊แต่มันมีช่วงหนึ่งเขาต้องไปไปเป็นอาจารย์คือกองทัพอ่ะมันจะมีเรื่องเส้นสายเรื่องขั้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่วิ่งเข้าหานายหรือไม่อะไรเนี่ยอ่ะนู่นไปอยู่สายการศึกษาไปเป็นอาจารย์ไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือมีช่วงหนึ่งที่เส้นทางเขาอะแปลงไปไปเป็นอาจารย์สอนไปอยู่เอ่อคือไปไปสายวิชาการอะซึ่งถามว่าบิ๊กปูเขาชอบคือเป็นคนคือเขาอ่ะเป็นคนที่เป็นฐานอาชีพคือชอบการเป็นนักวิชาการด้วยอ่ะสายบู๊ก็เป็นได้นักวิชาการก็เป็นได้อ่ะไปสอนไปอยู่สายวิชาการเสร็จอ่ะพอครั้งหนึ่งก็ได้กลับมาคือคนที่แบบคือถ้าผู้บังคับบัญชาเห็นในแววในตัวเนี่ยเขาก็ต้องดึงกลับมาคือเรามาโฟกัสบิ๊กปูอีกทีก็คือตอนที่เขาเนี่ยขึ้นเป็นผบ.พลรสิบเอ็ดก็คือกองพลสไตรเกอร์ที่อยู่ฉะเชิงเทราพลเอกพนานี่แหละขึ้นมาเป็นผบ.พลรสิบเอ็ดมาวางระบบของพลรสิบเอ็ดใหม่ไปเจรจากับสหรัฐการจัดวางกำลังการเอารถเกราะอะไรมาเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพลรสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยพลเอกพนาก็คือจะมีทั้งในเรื่องบู๊บุญนะแล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการหน่วย
อืมอืม
นั่นแหละพอขึ้นมาเป็นผบพลรสิบเอ็ดทุกคนก็เริ่มจับตาแล้วที่ฮือฮาที่สุดคืออะไรป่ะจากจากผบพลเนี่ยลายของทหารก็จะขึ้นเป็นรองแม่ทัพก็ขึ้นรองแม่ทัพภาคหนึ่งโอ้ยอยู่ๆเนี่ยมีคำสั่งให้บิ๊กปูไปฝึกทหารคอแดงโอ้โห
ใครๆก็อยากเข้า
ใช่สมัยนั้นเนี่ยคือเนื่องจากว่าผบทบเนี่ยยังเป็นยังต้องเป็นคอแดงอยู่นะแต่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่พฤศจิกายนเมื่อหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพปรับใหม่แล้วผบทบไม่ต้องมาจากทหารคอแดงแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยพอฝึกโอ้โหฝึกเนี่ยแสดงว่าใช่แล้วคือพอมีคำสั่งไปฝึกปุ๊บขึ้นฝึกจบปุ๊บขึ้นแม่ทัพภาคหนึ่งเลยนั่นคือทุกคนมองแล้วว่าแสดงว่าคนนี้ต้อง
นั่นนะ
ได้
The Chosen One
ใช่
และนี่แหละครับก็คือราชสีห์แห่งกองทัพไทยคนไทยอุ่นใจเมื่อมีราชสีห์ท่านนี้ครับท่านยังมีอายุราชการอยู่อีกสองปีนะครับก็ฝากความหวังเอาไว้ที่ท่านนะครับตอนนี้เรามาดูครับเราพูดถึงราชสีห์แล้วเราก็ต้องไปดูด้วยครับว่าไอ้ฝูงหมาที่มันกดหัวราชสีห์อยู่ตอนแรกเนี่ยเป็นใครนะครับก็ตามจากคลิปนี้เลยครับที่อาจารย์ปานได้พูดเอาไว้ในรายการ News Hour ครับ
ผ่อนปรนนี่มันมาจากใคร
อืม
เมื่อวานก็ไม่ชัด
อืม
แต่ว่าคนสงสัยว่าจะมาจาก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมหรือเปล่า
อืม
ซึ่งการกระทำเช่นนั้นเนี่ยก็อยู่ในฐานะ สิ่งที่เรียกว่าสบทกหรือศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดน
ใช่ค่ะ
ไทยกัมพูชาซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อไม่ต้องประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ
มันมาจากหน่วยงานสบทกและเป็นการยอมรับภายใต้เงื่อนไขที่เราต้องไม่ลืมว่าหน่วยงานนี้จัดตั้งขึ้นภายหลังจากอุ๊งอิ๊งและฮุนเซนเจรจากันแล้ววันรุ่งขึ้นแทนที่จะมีการประชุม
สภาพ
สภาความมั่นคงแห่งชาติ
อ่าใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ประชุมแต่ตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมา
อ่า
ปัจจุบันหน่วยงานนี้ไปทำหน้าที่เลือกตัดสินใจในการเปิดด่าน จากเดิมวันที่เจ็ดมิถุนายน
ค่ะ
คำสั่งสภาความมั่นคงแห่งชาติกำหนดให้กองทัพบกมีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจเปิดปิดด่าน
ค่ะ
ตอนนี้ถูกแทรกโดยหน่วยงานสบทก
ก็อย่างว่านะครับพระสยามเทวทิราชคุ้มครองประเทศไทยอยู่ครับถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์ที่กัมพูชานะครับกราดยิงมาทางฝั่งเราก่อนนะครับในที่สุดครับสถานการณ์ก็ถีบให้ฝูงหมาต้องออกจากลายบัญชาการครับเพราะว่าสถานการณ์วิกฤตแล้วครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวฝูงหมาจะอยู่ไม่ได้นะครับก็ต้องมานั่งดูกันนะครับว่ารัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยนะครับย้ำอีกทีนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยตอนนี้ท่านเปลี่ยนแล้วนะครับท่านมีออร่าของราชสีห์เกิดขึ้นมาแล้วนะครับท่านพร้อมให้ความร่วมมือกับพลเอกพนาแล้วก็แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยในทุกเรื่องเลยนะครับแต่ไปดู ที่มาที่ไปของท่านอีกทีนะครับท่านคือน้องรักของลุงตู่นะครับผู้ที่ดีกับเขมรเสียเหลือเกินนะครับแล้วก็ได้มาเป็นรัฐมนตรีภายใต้โควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับเราก็จะได้เห็นนะครับว่าไม่มีหมาแล้วนะครับมีแต่ราชสีห์แล้วนะครับในการบัญชาการของกองทัพไทยครับแต่ว่าจะมีเจ้าของคอกหมาที่แอบเสียหมาอยู่ลึกๆหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปติดตามดูนะครับคลิปที่แล้วอวสานฮุนเซนแล้วก็มีใครรอเสวยสุขอยู่ตอนต่อไปเนี่ยนะครับก็มีคนมาหาว่าผมเนี่ยมาเป็นเสื้อแดงมั่งนะครับอะไรมั่งนะครับมึงจะบ้าเหรือเสื้อฟาร์มกูเนี่ยเสื้อวนาสุวรรณเนี่ยเสื้อปางนมควายมันสีแดงไอ้ควายกูไปเสื้อแดงตรงไหนถ้ากูเสื้อแดงอะกูไม่มาเชียร์ทหารให้ปกป้องอธิปไตยไทยหรอกกูไม่มาพูดหรอกว่านี่คือทหารของพระราชาไอ้ติ่งบ้าไอ้โง่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับผมสัญญาเลยครับเดี๋ยวผมจะจัดหนักเลยครับผมจะจัดความสัมพันธ์ของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะครับ เอ ไอ เอส เนี่ยนะครับธุรกิจที่ทำให้ทักษิณเนี่ยมี power มาจะถึงทุกวันนี้ได้นี่แหละมาจากพ่อของพลเอกอภิรัชต์นี่แหละที่ให้สัมปทานกับทักษิณนะครับมันถึงเกี่ยวเนื่องกันลามไปถึงเมื่อมีทักษิณครับก็มีทุนพลังงานใหญ่เกิดขึ้นมาครับเป็นทุนเครือข่ายทักษิณแล้วก็มา take เอ เอส ต่อขยายใหญ่โตเข้าไปนะครับทุนพลังงานนี้เนี่ยได้อานิสงส์จากทักษิณมาโตในมาโตเต็มที่เบ่งบานในยุคลุงตู่ครับแล้วก็มาอยู่ในดีลล่าสุดของลุงตู่กับทักษิณด้วยนะครับทุนพลังงานนี้ใหญ่แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าบิ๊กแดงทักษิณลุงตู่และทุนเขาอุ้มชูกันมายังไงติ่งมันจะได้ตาสว่างสักทีครับไปควายเอ้ย